สวัสดีค่ะ วันนี้
ป้อมโชว์
และตวงชิมนะคะมาในเมนูตรุษจีน ไก่อะไรเชฟ
ไก่แป๊ะซะฮ่องกงที่เป็นฮ่องกงเนี่ยปักเชไก่นะชื่อเขาหรือปักจามไก่ฝานที่สับแล้วก็โปะหน้าข้าวนะครับไก่ฮ่องกงเนี่ยเขาจะไม่ได้ต้มแบบบ้านเราเขาจะไม่ได้ต้มเดือด
อ้าวเหรอคะ
ครับเขาจะแช่น้ำแบบร้อนๆเนี่ยแช่จนสุก
จริงๆแล้วไก่ฮ่องกงอ่ะขึ้นชื่อมากมันอร่อยมากๆเลยเชฟหนังมันจะกรึบๆนะแล้วก็ความเค็มอยู่ในเนื้อแล้วก็ความหอมของเนื้อนี่คือสุดยอดเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่เราใกล้เทศกาลตรุษจีนนะเราจะสอนวิธีเอาไก่ตัวนี้ไปไหว้เจ้าใช่ไหม
จ้า
แล้วเชฟก็จะสอนวิธีการสับไก่สับให้ดูแล้วก็จะทำน้ำซีอิ๊วให้ดู
น้ำซีอิ๊ว
ครับน้ำจิ้มแบบฮ่องกงให้ดู
ต้องน้ำจิ้มด้วยนะคนไทยชอบมากน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม ได้
โอเคเริ่มเลยค่ะ
วันนี้เชฟจะใช้ไก่เขาเรียกไก่ไทยสาว3สายพันธุ์นะครับแต่ไม่รู้มีพันธุ์อะไรมั่งแต่นี่เป็นไก่ที่ดีสวยนะครับเครื่องปรุงก็จะมี ผักชีต้นหอมขิง
ขิง
หอมแดงโป๊ยกั๊กกับอบเชยนะครับคราวนี้เรียกไก่นี่เราทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เวลาล้างง่ายๆทำไงคะเชฟ
ส่วนมากเราจะใช้เกลือนะเกลือหมักเข้าไป
เข้าไปใส่เข้าไปในท้อง
ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ล้างออก
อ๋อชั่วโมงหนึ่งเลย
ครับผม ครับผมพอเวลาเราต้มเนี่ยมันเป็นการแช่ตัวนี้มันน่าจะประมาณอยู่ที่16 นาที 16
เราจะรู้ยังไงว่าเวลาในการแช่
เขาจะลอย
อ๋อถ้าเขาลอยก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว
ครับผมเวลาน้ำเขาต้องเข้าไปอยู่ในนี้เราก็จริงๆแล้วเนี่ยบางคนไม่รู้เราต้องเจาะ
เจาะคอ
คอ น้ำมันก็จะผ่านความร้อนก็จะผ่าน นะครับแต่ถ้าว่าคนนี้มันปิดกั้นน้ำมันก็จะไม่เข้า
แล้วตอนนี้
น้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้วเชฟจะหรี่ไฟ เราใส่เกลือลงไปในน้ำต้มไก่ น้ำเต็มหม้อไหมครึ่งหม้อ
สองกำมือครึ่งหม้อเชฟจะคั่วพวกนี้หอมก่อน
คั่วเครื่องเหรอคะ
ครับ
ขิงรากผักชีหอมใหญ่แล้วก็ต้นหอมใส่ลงไปอันนี้อบเชย ประมาณ1แท่งยาวๆแล้วก็โป๊ยกั๊กสักประมาณ
แท่งหนึ่ง
4-5 ดอกเชฟก็เอาลงไปคั่วให้หอม
อาหารเนี่ยสิ่งแรกนะคือกลิ่น
กลิ่น
สิ่งที่สองคือรูปลักษณ์สิ่งที่สามคือรสชาติเวลาเขาทำแกงนู่นแกงนี่กลิ่นจะโชยมาหอมอยากกินใช่ไหมเหมือนกันรูปลักษณ์ของอาหารเนี่ยถ้าเกิดกลิ่นมาก่อนโอ้หอม
กลิ่นหอมอยากกิน
เห็นรูปลักษณ์อุ้ยสวย
ก็
แต่กินเข้าไปหมาไม่แดกแต่กินเข้าไปแล้ว
ชักชวนให้กิน กินไปแล้ว
แต่กินไปแล้วแต่ถ้าไม่มีกลิ่นรูปลักษณ์ไม่ดีโคตรอร่อยเลยแต่ไม่มีคนกิน
ไม่มีคนกินเพราะว่า
ใช่เพราะว่ามันใช่มัน
แบบว่าดูไม่น่ากิน
ดูไม่น่ากิน
เหมือนกลิ่นผู้หญิงไหมเชฟรูปกับกลิ่นอันไหนจะเอาก่อนดี
<laughs> มาดามจะทำแบบนี้ดิเดี๋ยวต่อไปมันไม่ดี มันเป็นรสนิยมส่วนตัว <laughs> อันนี้นะครับเปราะหอม
เปราะหอมหาซื้อได้ตามร้านขายยาจีน
หลังจากนั้นเราก็
แล้วเชฟก็จะเอาไปเท ใส่ในน้ำต้มไก่ที่เตรียมเอาไว้ก็ในหม้อใบใหญ่ก็จะมีน้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไป2หยิบมือใส่เครื่องต่างๆที่คั่วลงไปแล้วเอาลงไปใส่ ความเดือดของน้ำเนี่ยเชฟต้องการประมาณไหนอะคะ
ตอนลงเนี่ยเดือด หลังจากนั้นไม่เดือด
โอเค
จะเอาไก่ลงไปแช่
เราจุ่มไปจุ่มมาแบบนี้ครับเชฟ
ครับให้น้ำมันเข้าไปในท้อง
กี่รอบ
3-4 รอบ
เชฟก็เอาไก่ไปอาบน้ำ
โอเค
ยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงนะคะประมาณ 3-4 รอบแล้วตอนนี้ก็คือวางไก่ลงไปเราจะต้มแบบนี้นานเท่าไหร่คะ
16 นาทีฮะตัวนี้2 โล
2 โลต้ม16 นาทีเครื่องในเราจะไปทำยังไงคะเชฟ
ครับผม เราก็จะใส่ลงไป
ตอนนี้คือหลังจากที่ต้มไก่ไปนะคะประมาณสัก
ในหม้อ
5-6 นาทีค่ะเชฟก็จะเอา เครื่องในใส่ลงไปในหม้อต้มไก่นี้
ไฟอ่อนๆเลย อ่อนๆอย่าให้เดือดนะโอเคเราจะทำ2อย่างเราจะทำน้ำซีอิ๊วราดไก่กับน้ำจิ้มนะครับน้ำซีอิ๊วราดไก่เราก็จะมีน้ำตาลทราย
จะมีน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาว Madame Tuang นะคะ
4 ช้อน
แล้วก็น้ำมันหอย2ช้อน ซอสปรุงรส ประมาณ
4 ช้อน
4ช้อน น้ำมันงา
1 ช้อน
1ช้อนโต๊ะน้ำร้อน10ช้อน แล้วก็คนให้เข้ากันอันนี้จะเป็นซีอิ๊วราดไก่
ใช่
กลมกล่อมมากเชฟอันนี้คืออร่อยเลยอ่ะ
ครับ
คืออร่อยเลยง่ายๆที่เห็นนะ
อันนี้จะราดไก่
อันนี้คือไว้ราดไก่
อันนี้คือต้นหอมต้นหอมธรรมดานะฮะหอมใบหอมกับหัวต้นหอมนะฮะ
ต้นหอมสับ
สับเสร็จแล้วเราก็จะมา บีบน้ำกระทิ้ง
บีบน้ำทิ้ง
ให้เขาแห้งนะครับ แล้วก็จะมี
ขิง
ขิงสับนะครับ
ขิงสับอันนี้คือเชฟกำลังทำในส่วนของน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ขิงสับก็บีบน้ำออกไปก่อนก็ต้นหอม
นะครับผงไก่อบเกลือแล้วก็จะใส่ลงไป
ประมาณสัก
2-3 ช้อนชา
3ช้อนชา
แล้วเราก็
ช้อนโต๊ะประมาณ ผสม
ผสมและน้ำมันนะฮะน้ำ
น้ำมัน
มันอุ่นๆนะอย่าร้อนมาก
เอามาราดบน ขิงกับต้นหอม
ตัวนี้ร้อนมากไม่ได้
ร้อนมากแล้วมันเป็นไงเชฟ
มันก็จะเหลืองมันก็จะไม่
อ๋อก็คือต้นหอมมันก็จะเหลือง
ใช่
อันนี้ชอบอยู่แล้ว หอมมากเชฟคะถ้าสมมุติว่าเราไม่มีผงไก่แบบนี้เราใช้อะไรแทนได้ไหม
เราใช้ปอกหอมเลย
เปราะหอม
ปอกหอมผงซื้อได้จากยี่ห้อนี้
ใช่ที่เยาวราชมาแล้วหลังจาก 16 นาทีผ่านไปนะคะ เชฟก็ เอาไก่ ออกมา ตอนนี้จะเอาไก่มาแช่น้ำแข็งแล้วค่ะเชฟ
ใช่
ตอนนี้นะคะ เชฟจะมาแนะนำวิธีการสับไก่ยังไงให้สวยงาม ก็เราตัดขาออกมา ตัดเล็บไก่ ตัดขาเสร็จแล้วเราก็จะตัดคอ
ตัดจากตรงนี้เข้ามา
เราก็จะผ่าตรงกลางนะคะ แต่ว่าไม่ตรงกลางนะ เชฟจะหั่นแบบเฉียงๆ เพราะว่าตรงกลางมันจะมีกระดูกสันหลังใช่ไหมเชฟ
ใช่
อันนี้คือส่วนตรงแกนกลางที่ตะกี้เชฟหั่นน่ะไม่ได้สับตรงกลางเลยนะ มันจะแบบประมาณแบบ เชฟจะเลี่ยงไอ้ตรงกระดูกสันหลังไก่ แล้วก็ต่อไปก็ปีก ตัดปีก แล้วก็สับเนื้อตรงเรียกว่าอะไรอะปีกบน
ใช่
แล้วก็สะโพก เสร็จแล้วมันเป็นชิ้นอย่างนี้ทำไงอีก เลาะเอาเนื้อชิ้นอก
อันนี้เราจะไม่เอากระดูก
เราจะเลาะกระดูกออก ก็เลาะเนื้อชิ้นอกออกมา
จริงๆแล้วเขาเรียกสันในซึ่งจริงๆมันไม่ใช่
สันในไก่
มันเป็นสันในมันต้องอยู่แถวนี้ความเป็นจริงอันนี้เป็นเนื้อหน้าอก
เนื้อหน้าอก
แล้วเขาก็จะไม่ได้นิ่มแบบที่เข้าใจ เขาจะมี texture เหนียวหน่อย
อ๋อ ส่วนนี้จะเหนียวหน่อย
ครับ
นี่ก็หั่นเอาน่องออกมา ปีกไก่ เราก็จะเลาะ เนื้อเฉพาะเนื้อออกมาจากกระดูกส่วนของปีกบน อันนี้ก็ ดันกระดูกขึ้นมาได้เลย เพราะว่าหลังจากที่เราสับหัวท้ายของปีกกลาง ได้เนื้อออกมาเลยค่ะ ส่วนของสะโพก เชฟตัดหัวไปหนึ่งที จริงๆไก่ที่ต้มตลาดเขาก็สุกประมาณนี้แหละ ไก่ข้าวมันไก่บางทีก็สุกประมาณนี้แหละ
คือก็แช่นานหน่อย
แช่ในหม้อหลังจากที่20
ครับ
นาทีแล้วใช่ไหม
ใช่
เชฟก็หั่น ขอบ แล้วก็สามารถที่จะแซะกระดูกได้เลย ตอนนี้นะคะถึงวิธีการจัดเสิร์ฟลงจานใช่ไหมเชฟ
ใช่
หลังจากที่แล่เลาะกระดูกมาจัดแบบนี้แล้วก็เสิร์ฟลงจานเชฟเอาส่วนของอะไรอะปีก
ปีก เนื้อสันหลัง
คือ เนื้อสันหลังเราจะเอาพวกชิ้นเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ได้เป็นชิ้นใหญ่มันไม่สวยงาม พอที่จะโชว์นะคะเราก็จะเอาไว้ในส่วนของข้างล่างที่โตๆ
อันนี้ต้องตบนะ
ต้องตบให้มันแบนเหรอ
ใช่ นี่ได้ข้าวมันไก่จานหนึ่งแล้วนะ
จานหนึ่งแล้วข้าวมันไก่แล้วก็แล่ แบบเนื้ออกแบบนี้ก็แล่ได้นะเพื่อให้มันดูเยอะๆใช่ไหมเชฟ
ใช่ มันหนาไปมันก็ไม่อร่อย
มันหนาไปเวลากินก็
ไม่อร่อย
เต็มปากไป
อันนี้น่อง
น่องอันนี้น่อง อันนี้จะเป็นส่วนที่วางโชว์ละ เดี๋ยวเราทำออกมา3จานเหรอเชฟ
ครับผม
แล้วก็กึ๋นตับ ตอนนี้นะคะเชฟกำลังจะเตรียมเสิร์ฟไก่ต้มของเราไก่แป๊ะซะของเรา อันนี้น้ำมัน ร้อนๆราดบนต้นหอมกับไก่เล็กน้อย
ผักชีแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็ ซอสที่เราปรุงไว้ ก่อนหน้านี้นะคะ เอาไปอุ่นให้ร้อนอีกที นี่ก็ราดซีอิ๊วลง น่ากินมากแล้วก็เดี๋ยวเราเสิร์ฟคู่กับไอ้น้ำจิ้มตัวนี้
ใช่
ไปเสิร์ฟโต๊ะหนึ่งไปข้างนอกละ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวมาดามไปเสิร์ฟนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยมาดามมาฉีดอะไรตัวเนี้ย
อ้าว
เขากินกันโต๊ะนู้น
ก็เนี่ย
ขายของอย่างเดียวถึงเวลาชิมแล้ว
โอ้ยไม่เชฟเจ้าโควิดเนี่ยมันอันตรายมากเลยวันก่อนนี้ ATK ไม่เจอไม่มีอาการแต่ PCR เจอเชฟโอ้โหอันนี้คือไม่ไว้ใจใครแล้ว
โอไมครอนมันเป็นแบบนี้แหละครับ
แต่ว่าที่ร้านเชฟก็ใช้นี่นะ
ใช้เวลาแขกตอนนั่งก็เราจะเช็ดพอแขกลุกออกเราก็จะเช็ดอีกทีครับผม
ก็ต้องเช็ด อันนี้มันเป็น Kingsella Hygiene Care นะคะเรียกว่า Surface อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ฉีดทุกพื้นผิวสาธารณะจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนเข้าใจผิดว่าใช้แอลกอฮอล์ 5% ฉีดโต๊ะฉีดอะไรอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วผิดอันเนี้ยมันสำหรับที่จะใช้ฆ่าเชื้อโรคบนโต๊ะ เรียกว่าฉีดไปปุ๊บเชื้อโรคตายปั๊บไม่ต้องรอมาเชฟฉีดหน่อยเชฟนะ มาเชฟชอบอะไรสะโพก ชอบอก
น้อง
ชอบน่อง เรากินก่อนแบบ
บอกมาดามนะ
เชฟ
มาดามมาสูตรนี้นะแล้วไปหุงข้าวดีๆนะขายแม่งข้าวมันไก่เลยแบกขาด
เนื้อไก่มันดีมากอะเชฟหอมตัวซอสมากแล้วเนื้อไก่จริงๆเขามีความหอมเลยนะ
ใช่
จริงๆนะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้นะเชฟ อันนี้ก็โอเคแล้วแต่ว่าลองน้ำจิ้มหน่อย เนื้อนุ่ม
มาดามต้องใส่น้ำจิ้มน่ะลองกินดูเลยใส่น้ำจิ้มน้ำผิดกันเลย มันเหมือนกับมาดามกับคนที่บ้านหรือเปล่า มันเกิดมาคู่กัน
รสชาติเขาเนี่ยเขาไม่ได้แบบแย่งซีนกันนะ
ใช่
น้ำจิ้มเนี่ยมันไปด้วยกันกับไก่มากๆเลยตอนแรกว่าไก่อร่อยแล้วนะ น้ำราดที่แบบปรุงรสกลมกล่อมแล้วนะแต่พอนี้มัน เหมือนเวลาอาหารเนี่ยมันจะมีอีกมิติหนึ่งเพิ่มขึ้นมา
คือมันอีกอย่างหนึ่งนะในซีอิ๊วอ่ะ ชุดนั่นน่ะ
เซ็ตคู่ครัว
ชุดโหม ชุดโหมโรงของเชฟของมาดามอ่ะ มันเวลามันผสมปุ๊บเนี่ยมันไม่ต้องใช้โอมามิหรือ ผงอะไรช่วยเลย
แล้วก็ใครอยากจะมาชิมฝีมือเชฟป้อมนะคะ สามารถมาได้ที่ร้านเชฟป้อมคิทเช่นสาขาเจริญนครนะคะ
จองมาก่อนแล้วกินไก่นี่เดี๋ยวต้มให้
นะอยากกินไก่แบบนี้ก็จองมาก่อน จริงๆแล้วใครสั่งไก่แบบนี้ตรุษจีนขายไหมอะ
ขาย
ขายหมดเลยนะ ใครอยากได้ไก่ไปไหว้ตรุษจีนนะคะ สามารถสั่งเชฟป้อมได้แบบนี้ ราคาเท่าไหร่สอบถามกันเองใน LINE @เชฟป้อมคิทเช่นเดี๋ยวขึ้นเอาไว้ให้นะคะโทรมาถามก็ได้
แต่ว่าต้องบอกอย่างนึงถ้าจะเอาไก่แบบนี้ต้องจองล่วงหน้านะเพราะว่า
หนึ่งไก่วัตถุดิบไม่มี
แม่ แย่งกัน
แย่งกัน ค่ะ วันนี้เราลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับตวงชิมนะคะ
ป้อมโชว์
วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย